โปรเจกต์หนึ่ง Self of Development Activities Project หนึ่ง ช่วยจัดสถานที่ประชุม ณ อาคารสิริวรปัญญา สิ่งที่ได้เรียนรู้จากการเข้าร่วมกิจกรรม ได้ไปช่วยอาจารย์และเพื่อนรุ่นพี่จัดสถานที่ประชุม ทำให้ทำความรู้จักและฝึกทำงานร่วมกับผู้อื่น ได้รู้ถึงขั้นตอนวิธีการจัดโต๊ะประชุม สอง กิจกรรมไหว้ครู ณ อาคารสิริวรปัญญา สิ่งที่ได้เรียนรู้จากการเข้าร่วมกิจกรรม การไหว้ครูจึงเป็นประเพณีสำคัญที่มีมาแต่โบราณ และมีอยู่ในแทบทุกสาขาอาชีพของคนไทย ถือเป็นพิธีที่แสดงความเคารพและระลึกถึงพระคุณของครูอาจารย์ สาม กิจกรรมประดับเข็มพิธีเทียนและสายรหัส ณ อาคารสิริวรปัญญา สิ่งที่ได้เรียนรู้จากการเข้าร่วมกิจกรรม การสานความสัมพันธ์ระหว่างรุ่นพี่กับรุ่นน้องภายในคณะ รุ่นพี่จะคอยช่วยเหลือ เป็นที่ปรึกษาให้น้องๆ ในเรื่องการเรียนและแนะนำสิ่งต่างๆ สี่ กิจกรรมสิ่งสัมพันธ์ สิ่งที่ได้เรียนรู้จากการเข้าร่วมกิจกรรม ได้รู้จักการพัฒนาทักษะ มีความกล้าแสดงออก ได้พบกับเพื่อนใหม่ๆ ได้เข้าร่วมกิจกรรมแข่งกีฬาสี ห้า กิจกรรมตลาดหน้าฝนคนรปส สิ่งที่ได้เรียนรู้จากการเข้าร่วมกิจกรรม ได้รู้จักการพัฒนาทักษะมีความกล้าแสดงออก ได้พบกับเพื่อนใหม่ๆ ได้เรียนรู้เทคนิคการขายของ ได้เรียนรู้ประสบการณ์ใหม่ๆ สรุป กิจกรรมต่างๆที่ได้เข้าร่วมทำให้ได้ฝึกการทำงานร่วมกันกับผู้อื่นและได้ทำความรู้จักกับเพื่อนใหม่ และได้พัฒนาศักยภาพของตนเอง เพื่อเป็นประสบการณ์ในการทำงานในอนาคต ที่จะต้องพบปะกับผู้คนมากมาย และได้รู้จักการแก้ไขปัญหา เรียนรู้และสามารถนำไปปรับใช้ในการทำงาน การเรียนในชีวิต และในอนาคตได้อีกด้วย